สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีภาพนะคะ คุณครูจะเล่าเรื่องนะคะ และให้เด็กๆนั้นจดจำจากภาพนะคะ และนำมาตอบคำถามค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้จุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักสังเกตและเล่าเหตุการณ์จากภาพได้ค่ะ สอง เพื่อเด็กนั้นรู้จักแยกรายละเอียดว่ามีสิ่งใดอยู่บ้างค่ะ สาม เพื่อให้เด็กรู้จักหาคำตอบและอธิบายสิ่งต่างๆได้ค่ะ ให้เด็กๆฟังนะคะ คุณครูจะเล่าเหตุการณ์ให้เด็กๆฟังนะคะ ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่ง พระอาทิตย์ยิ้มแย้มแจ่มใส ไก่น้อยทักทายขันโก่ง หมาน้อยโผล่ทักทายเพื่อนเพื่อน นกน้อยจิบจิบกิ๊กกิ๊กกันอยู่ กระต่ายน้อยโผล่หลับอยู่ใต้ร่มเงา แครอทสองหัวคู่กัน แมวน้อยนั้นหลับอยู่หน้าประตู ต้นไม้ออกรากออกผลแสนอุดมไปมากนักหนา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆจำได้กันไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใครนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ กระต่ายน้อยค่ะ ข้อที่สอง อะไรอยู่ตรงกลางระหว่างต้นทานตะวันค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ น้องหมาโบกมือทักทายเพื่อนๆค่ะ ข้อสาม ใครอยู่หน้าประตูบ้าน เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ น้องแมวนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ใครอยู่บนหลังคาบ้าน เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ ไก่น้อยขันโต่งอยู่บนหลังคาบ้านค่ะ ข้อห้า ดวงอาทิตย์หันหน้าไปทางทิศใด เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ ดวงอาทิตย์หันหน้ามาทางด้านขวามือค่ะ ข้อหก มีนกเกาะอยู่บนต้นไม้กี่ตัว เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ มีนกเกาะอยู่บนต้นไม้สองตัวค่ะ ข้อเจ็ด มีหัวแครอทกี่หัว เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ มีหัวแครอทน้อยสองหัวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานนะคะ โคอาล่าผู้กล้าเปลี่ยนแปลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ
เช้าวันหนึ่ง ในดินแดนที่แสนสวยงาม อากาศสดชื่นแจ่มใส และพระอาทิตย์ก็ส่องแสงอุ่นๆลงมา สัตว์ทุกตัวในดินแดนแห่งนี้ออกมาวิ่งเล่นกันอย่างร่าเริง ยกเว้นก็แต่ เจ้าโคอาล่าน้อยตัวนี้ โคอาล่าตัวนี้ชื่อว่าเควินค่ะ เควินมีขนสีเทาๆทั่วทั้งตัว และสิ่งที่เควินชอบทำมากที่สุด นั่นก็คือ การหม่ำใบไม้แสนอร่อยงำงำงำฮ่า แล้วก็เกาะต้นไม้นิ่งๆ และนอนหลับไป ใช่แล้วค่ะ เควินเป็นราชาของการอยู่เฉยๆ เพราะเควินคิดว่าพื้นดินข้างล่างน่ะอันตรายสุดๆเลย ข้างล่างนะนะ ทุกอย่างดูจะรวดเร็วเกินไป แล้วก็เสียงดังเกินไป โครม แล้วก็ตัวใหญ่เกินไป ตึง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  แล้วก็แปลกประหลาดเกินไป ดึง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  อ๋อ เควินก็เลยไม่อยากจะทำอะไรแล้วก็ไม่อยากจะลงไปข้างล่างด้วยล่ะค่ะ และแล้ววันหนึ่งก็มีเพื่อนแวะมาเยี่ยมเควิน เอ๊ะ อยู่ทางไหนนะอ่านั่นไง เควิน เควิน ลงมาเล่นกับพวกเราไหม เควินตอบกลับไปว่า ไม่อ่ะ ฉัน เออ ฉันยุ่งมากเลย ฉันต้องเกาะต้นไม้อยู่ ไม่ว่างไปเล่นกับพวกเธอหรอกนะ หืม แล้วก็มีเพื่อนแวะมาอีกค่ะ เจ้าจิ้งจอกดิงโก้นั่นเอง เควิน ยูฮู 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 เควิน ลงมาเล่นกับพวกเราไหม เควินก็ตอบกลับไปอีกว่า ไม่อ่ะ ฉัน ฉันอยากอยู่เฉยๆมากกว่านะ อืมแล้วในคืนนั้นเอง เควินก็ได้แต่มองเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน ที่จริงเควินก็อยากจะลงมาเล่นกับเพื่อนๆนะคะ แต่เขา ไม่ชอบความมืด เฮ้ย แล้วก็ไม่ชอบการผจญภัยเฮ้ย แล้วก็ไม่อยากลงจากต้นไม้ เควินไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น เขาก็เลยเกาะต้นไม้อยู่อย่างนั้น จนวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จากฤดูร้อน กลายเป็นฤดูฝน แล้วจากฤดูฝนก็กลับมาเป็นฤดูร้อนอีกครั้ง เป็นอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเรื่องยุ่งยุ่งขึ้น มีเสียงแปลกๆดังขึ้นค่ะ ปัก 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 โอ้โอ ปัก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 ฮ่าเจ้านกหัวขวานกำลังเจาะต้นไม้ของเควินอยู่ค่ะ แล้วต้นไม้ก็เริ่มโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา เพื่อนๆตะโกนด้วยความเป็นห่วงว่าเควินปล่อยมือเธอเดี๋ยวพวกเราจะรับเธอไว้เองแต่เควินก็ไม่ยอมปล่อยมือแล้วต้นไม้ก็เริ่มโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแล้วก็ โครม เมื่อเควินลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นเพื่อนๆกำลังมองมาด้วยความเป็นห่วง เควินก็เลยลองปล่อยมือออกข้างหนึ่ง แล้วก็ปล่อยมือออกอีกข้างหนึ่ง ฮ่าเขารู้สึกสบายเป็นอิสระแล้วก็มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ ว้าว เพื่อนๆยิ้มให้เควินแล้วก็ยื่นมือมาหาเควินเควินไปเล่นกับพวกเราเถอะนะ เควินคิดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆยื่นมือไปหาเพื่อนๆเอ๊ะเด็กๆคิดว่าเควินจะตอบเพื่อนๆว่ายังไงนะคะ เควินตอบเพื่อนๆไปว่าแน่นอนฉันอยากไปเล่นกับพวกเธอที่สุดเลย ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พวกเราก็ ไปกันเลย ลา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  ลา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  แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเควินก็ไม่กลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆเพราะว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลย
นิทานสนุกกันไหมคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู